พูดหน่อยพูดหน่อย พูดหน่อย วิดีโอวิดีโอ อันนี้ชินนิเปียโอเคพูดบอย
ขอต้อนรับสู่เพลินวานครับ
ลินกะดาไปไหนวะ อ่านิดหน่อยบรรยายนิดหน่อย หน่อยบรรยายเร็วเป็นเนวิเกตี้
ที่นี่ถึงก็ถึงเพลินวานแล้วนะคะ
เตอร์เตอร์เตอร์
บรรยากาศแบบว่าย้อนยุคสมัยคุณพ่อคุณแม่ยังสาว
ต่อต่อเพื่อน
เชิญค่ะเชิญค่ะ ที่นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ ก็จะมีอาหารแบบสมัยโบราณโบราณซึ่งแบบ
แนะนำสมาชิกด้วยครับ
หลาย ๆ คนก็ไม่เคยเห็น
ลินค่ะลินค่ะ
ลินค่ะ
สมาชิกในการ
ยาดาค่ะ
ท่องเที่ยวก็จะมีลิน มีดา มีพี่เปียว มีชินนะคะ มีพี่จิมมี่ค่ะจิมมี่
น้องครับ
อ่า
แล้วก็นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผู้
แล้วก็ตากล้องค่ะ
แล้วก็ตากล้องก็คือ
ถ่ายนิดนึงค่ะ
คุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะ
คุณลูกหลับไปแล้ว
คุณคุณแม่หนีคุณลูกมาเที่ยวนะคะ บรรยากาศก็กำลังดีในเวลา
ช้าช้าช้า
กี่โมงวะเนี่ย
ภาพนี้ภาพนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ถ่ายจากดูจากตรงนั้นมา
ช้านะ
บ่ายสาม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาลง YouTube ด้วย ใครจะไปดูก็ให้เข้าไปดูอ่ะ นี่เลยเพื่อนเราทั้งนั้น โอเค โอเค
เห็นยังครับ เห็นยังครับ
กาแฟสุดสวย เห็นแล้วครับ
เห็นหรือยังครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม พ่อแฝดด้วยฮะ
ค่ะ กอแปด อาดาอาดาอาดาจับจับภาพแทนทีพอดีโทรศัพท์เข้ามา เออให้กันจับ
ไปเรื่อยๆ
เล่นเล่นเล่นวันนี้แล้ว
เออถ่ายแฟน
หนวดขึ้นเลย แต่ถามคู่รักคู่รักคู่นี้ฮันนีมูนหรือเปล่าถามซิ
น้ำอะไร น้ำอะไร
หืม
กินไอติมหลอดไหม
โบราณจัง เก่าเก่า
ต้องเสื้อใส่ลายเขาดูห้องเสื้อหน่อยดิ เสื้อเก่าๆใส่
ห้องเสื้ออะไรนะ
ใส่ลายค่ะ
อะไรภาษาอะไรเนี่ยใส่ลายเนี่ย
โอ้ย
พูดพูดแรงๆ
ไม่ออก เอาดิเด็กใส่สีเหลืองไม่ได้ใส่
หมายถึงว่าใครไม่นั่นได้
ใส่สีอะไรยังไม่รู้
เราต้องกลัวทำได้เหรอ
เสื้อดิเอาเสื้อนี่ดิได้ลายดอกใช่ไหมล่ะ ดอกด้วยไหม
อือหือ
ใส่ไหมโจ้ เสื้อยืดน่ารักดีอ่ะ
เล่นเล่นเล่น
สีฟ้า
เอาอันนี้ เอาตัวนี้นะ
จริงป่ะ
อ่าอยากได้ตัวนี้
เอาดิเอาดิเอาดิ
ความเก๋แกคุย
เอาเสื้อ เอาเอาครบเลยเสื้อกางเกงเนี่ยแดงใส่คู่กันนี่ ใส่เสื้อกางเกงอ่ะด้านตัวนี้ตัวนี้
ได้ถุงนี้ด้วยนะ
เหรอ
เสื้อสมัยใช่ค่ะ ได้ถุง
ใส่งานพี่
ใส่งานพี่
เสื้อสีเขียวเนี่ยเต็งอยู่หุ่น
กระดาษหมดไอ้นี่ยัง เริ่มขายยัง